ครับพี่น้องบ่าวเชียงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาตาม ความฝันของพ่อเดือนครับพี่น้องหลังพ่อเดือนปล่อยเลขออกไปแล้วเนาะ ครับพี่น้องว่าพ่อเดือนฝันยังครับพี่น้องก็มาตามให้ เอฟ ซี หรือ พี่น้องบ่าวเชียงคานสู่คนเนาะ ของท่านก็ถามว่าพ่อเดือนฝันยังตอนนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาตามความฝันของพ่อเดือน ให้แล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้พอเลขพ่อเดือนปล่อยไปนั่น เลขถูกเด้อพี่น้อง เก้าหนึ่งเลขความฝันก็ศูนย์หก แล้วก็สี่เก้าสี่เจ็ดครับพี่น้อง ส่วนสี่เจ็ดกับไปตามประเทศแล้วเมื่อคืนครับพี่น้องเนาะ สี่เจ็ดไปตามประเทศแล้ว มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลย ได้ข่าวว่าพ่อเดือนมันฝันแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่าฝันว่าฝันดีพร้อม ผมเองบ่าวเชียงคานก็เลย มาตามความฝันของพ่อเดือนหลังจากปล่อยเลขออกไปแล้ว พ่อเดือนฝันจังไดเนี่ยเฮาก็มาตามด้วยกันครับพี่น้องว่าพ่อเดือนสิฝันดีบ่สิ ฝันตรงกับตัวเลขที่ปล่อยไปแล้วบ่พี่น้องเฮาก็มาตามแนวทางในกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ที่บ้านพ่อเดือนเนาะพี่น้องเฮา
ครับ ครับผม
โอ้ อ่า มื้องวดที่แล้วนี่อาศัยว่าสิเอาความฝันแบบเต็มๆเลยเดะ
ว่าเลยผมผมวางสั่น
แม่นบ่ โอ้ย
คิดอยู่เดี๋ยวนี้ก็คิดอยู่
งวดงวดที่หกเนาะ
ครับ
ครับ
หรืองวดที่เจ็ดบ่
กะ มื้อที่หก
งวดที่หก
งวดที่หก
ครับ
หลุดซ้ำ
หลุดซ้ำ
เป็นญ้อนบ่าวทีมเข้ามานี่บ่
บ่แม่นบ่เกี่ยวกันดอก
แม่นบ่เออบ่เกี่ยวเนาะ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว ครับอยู่ที่ว่าผิดพลาดน้อยๆนึง
อืม อ่า ผิดพลาด งวดนี้นี่
ครับก็บ่เป็นหยัง
งวดนี้นี่พ่อเดือนบอกว่างวดแก้มือ
แก้มือ
บ่
ได้ก็ได้งวดนี้เลยเลขได้ผมผมคิดว่านี่ละงวด
อืม งวดแก้มือ
แก้มือละงวดนี้ คิดว่านะ
อืม คือสิมั่นใจจั่งซี้คือสิฝันดีแม่นบ่
แต่ว่า แต่ผมตอนนี้ผมบ่ทันฝันอยู่เลยล่ะ
เอ้า
แต่ว่าแม่บ้านผมเพิ่นฝันมาสองคืนแล้ว เพิ่นฝันเห็นพ่อเพิ่นอีกเทื่อนึง
อ๋อ อืม
นี่นี่ลูกพ่อเพิ่นนี่
อ๋อ อันนั้นลูกพ่อเพิ่น
นี่ล่ะพ่อผู้ผู้เพิ่นที่ว่ามาหาเพิ่นนี่ล่ะนี่ล่ะลูกเพิ่น
อ๋อ ที่ ที่เอิ้นมามื้อนี้นี่บ่แม่นความฝันของพ่อเดือนโดยตรง
บ่ของแม่บ้าน
อ๋อ ก็เลย เลยอยากสิเอาความฝันของแม่บ้าน
ครับ
เอ่อ มา มาให้ เอฟ ซี เพิ่นได้ได้เอาไปเสี่ยงเพราะ
ครับให้เอฟซีเพิ่นเอาไปเสี่ยงเบิ่งก่อน
เพราะว่าที่เอิ้นมานี่หมายความว่าเพิ่นฝันติดกันสองคืนว่าซั่นเถาะ
บ่แต่ก่อนมันเคยฝันเห็นเทื่อเดียวก็แล้วเลยจังซี่นะ
อืม
แต่ว่ามางวดนี้มาฝันเห็นสองเทื่อนี่ก็เลยว่าแต่ก่อนฝันเทื่อเดียวก็คือฮอดมื้อเลขออกเลยจังซี่นะ
อา อื
มาเที่ยวนี้เมื่อคืนก็ฝันเมื่อคืนก่อนนี่เพิ่นฝันเห็น
ม
ว่าพ่อเพิ่นพาไปจับปลาอยู่ไสดอก ไป
อืม
ว่าเขาสูบปลาสิ ไปทางแม่เพิ่นนำล่ะแม่เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เสียดอกแม่เพิ่นยังอยู่อยู่
อ๋อฝันล่าสุดคือมื้อมื้อวาน
มื้อวานครับมื้อวานนี่
อืมฝัน
ก็เลยเพิ่นบอกให้ฟังว่าโอ้ แต่ก่อนบ่เคยฝันเห็นก็สองเทื่อแล้วเพิ่นว่ามีมั่งบ่นี่ล่ะฝันเห็นสองเทื่อนี่เพิ่นว่าพ่อเพิ่นนะ
อื ม
ว่าได้เสียไปนั่นล่ะสี่
ที่ที่ ตอนตอนแรกที่บอกว่าถ้าแม่บ้านฝันเห็นพ่อ ฝันเห็นเทื่อใด
เลข
เลขเข้าเทื่อนั้น
เลขเลขเลขเขาตัวนั้น
อืม
แต่ว่าหากเพื่อสิฝันน่ะก็จักว่าเท่าไรปีดอกเพื่อสิได้พ่อสิได้เห็นเพิ่นนี่
อ๋อ ครับบ่บ่แม่นคนที่ฝันแบบพร่ำเพรื่อว่าซั่นเถาะ
บ่บ่คือฝันทีเดียวแล้วเลยนะ
อ๋อ
ก็คือเอาตัวนั้นเลย บ่ต้องไปเอาตีเลขอื่นเลขหยังสินะ
อืม ครับไอ้ไอ้คุณพ่อย้อนเว้าความฝันแม่บ้าน เทื่อแรกให้ฟังแหน่ครับ
ที่แรกก็ว่าฝันว่าพ่อเพิ่นล่ะมาหาพ่อเพิ่นเองนี่ล่ะมันก็เสียชีวิตไปก็สิบกว่าปีแล้วเนาะตั้งแต่เพิ่นเสียไป ตั้งแต่สี่
อืม
สี่เก้า จนฮอดซุมื้อนี้ก็มันก็สิสิบกว่าปีวะหรือจังไดผมก็บ่ได้นับเบิ่ง
อืม ยี่สิบกว่ายี่สิบปีถึง
ถึงบ่ฮะ
ยี่สิบกว่าปี
นั่นล่ะตั้งแต่พุ่นล่ะ
อืมถ้าสี่เก้าสี่เก้านับจากห้าสิบแม่นบ่ล่ะห้าหกเจ็ดนะมันก็ยี่สิบ
ครับ เพิ่นก็เคยมาหาอยู่สองเทื่อ มันก็เข้าทั้งสองเทื่อได้แล้วเลข
อ๋อ
แต่ว่า
ตั้งแต่เพิ่นตั้งแต่เพิ่นเสียไปนี่แม่นบ่
ครับตั้งแต่ตั้งแต่สี่เก้าพุ่นล่ะ
อา
เพิ่นก็ มาหาสองเทื่อ
อ๋อเอ่อมา
มันก็เลขมันก็เข้าทั้งสองเทื่อ
อ๋อไอ้ส
นี่นี่เทื่อที่สามนี่อยู่นี่
นี่เทื่อที่สาม
ครับนี่เทื่อที่สามที่เพิ่นมาหานี่
อืม ครับเอ่อตอนนั้น เอ่อพ่อพ่อเดือนนี่เอาเลขพศเกิด
ครับกับ
พศตาย
กับ เออพศเกิดพศตาย
เอออายุไหมพศเกิดกับอายุของเอ่อพ่อ
อายุอายุ ครับ
อืม
นี่ล่ะตัวนี้ล่ะตัวนี่ล่ะพ่อเพิ่นเองเลยนะครับผมเอาลูกเพิ่นมาไว้ทำบุญแล้วก็เอามาไว้บูชา
ไอ้เลขตัวนี้นี่เฮาลงไปมือ
มื้อนั้นเด้
มือมือนั้นเนาะให้ให้พ่อเดือนไอ้
แม่น
ลงไปแล้วล่ะ
เออลง
เลขตัวนี้
เอ่อ
ไปแล้วมืออยู่ศาลตะปู
สาม
ก็คือเจ็ดสี่
สี่เจ็ดกับ
เอ่อสี่เจ็ด
สี่เก้า
กับสี่เก้า
ครับหกศูนย์นำตัวหนึ่ง
ว่ามันเข้าลาวตัว
เขาเล่ามันขึ้นสี่เจ็ดเด้มันขึ้นนะ
เขาเล่าต้องมาคืนสี่เจ็ด
เนาะ
เออไปแล้ว
สามสี่เจ็ด
อืมมา
แต่เพิ่นเพิ่นใต้ก็ใต้วันที่สามคันเอาโตสามไปใส่นำก็สามสี่เจ็ดพอดีดีเมื่อคืนนี่เนาะ
หือมันออกหยัง
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ด
แม่นอยู่บ่
สามเจ็ดสี่หรือสามสี่เจ็ดเลย
ครับ สามสี่เจ็ดผมเบิ่งอยู่ผมนอนเบิ่งอยู่ประมาณสองทุ่มครึ่งนี่ล่ะเมื่อคืนนี่
อืม ห้วยถ้าถ้าพวกเฮามาฟังนี่นี่อ่าฟังทางอ่าตำบลปราสาทนี่วิธี
ครับ
เอ่อบ่ว่าจะไปเอาบึ้ง
แม่น
บึ้งตัวนั้นแปดเก้า
เออ
เข้าเต็ม
เออเข้าเต็มๆเลยเด้
ตรงๆเลย
เออ
แล้วก็มาขอกับเจ้าแม่ตะเคียนทองอุไรอุไรทองหรือทองอุไร
อุไรอุไรทอง
อุไรทอง
สองงวดติด
อืมครับ
ออกออกสองมือ
อ่า ออกซ้อมือติด
เออแปดเก้าครับ แปดหก
อืมแต่ว่างวดล่าสุดนี่บ่เข้าเนาะของเจ้าแม่ตะเคียนเนาะ
ครับ แต่ว่าเลขให้มาถืออยู่
อืม
เลข
แต่ว่า
แต่
มาถือแต่จับคู่บ่ถือเนาะ
จับคู่บ่ถือ
แต่ว่ามาเข้ากับอ่าของอ่าพ่อเดือนอีกนี่เนาะ
เออ แม่น
ฝั่งนี้ส่วนมากสิหมานลาวอะ
แม่น
ตีจังหวะเนาะ
เออเออ
มีไปทางลาวบ่หลาย
อื ม
ไปลาวอะไรบัว
โซนนี่มันโซนลาวมันโซนซวยนี่หว่า <laughs> แต่ออกลาวดุแห้ง นะครับ ตอนแรกก็คือเอาอ่าสี่เจ็ดกับ สี่เก้า
สี่เก้าครับ
สี่เจ็ดออกลาวไปแล้ว
ออกไปแล้วแต่ว่าเลขใหญ่สิออกหรือบ่ก็บ่ฮู้เด้อบัดนี้
อืม อืมตัวนี้
แต่ก็มันก็บ่เกี่ยวกันดอกแล้วเนาะ
แม่นตัวนี้มาฝันอีกรอบหนึ่งนี่คือเมื่อวานนี่
เมื่อคืนเออเมื่อวานนี่ล่ะคืนวานนี่
เพิ่นฝันว่าจังไดครับ
ฝันว่าพ่อเพิ่นมาหาอีกพาเพิ่นไปจับปลา
อืม
ทั้งแม่ทั้งหยังครอบครัวเพิ่นน่ะล่ะ
อ่า
ไปหมดทุกคนเพิ่นว่าไปจับปลาจักจับอยู่ไสก็เขาสูบปลาแล้วก็เพิ่นก็พาหมู่นี่ล่ะลูกเพิ่นนี่ล่ะไปจับ
อืม อืม
ทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งหยังไปหมดครอบครัวของเพิ่นน่ะนะ
อืม คล้ายๆกับในในความฝันนี่พ่อเพิ่นนี่ยังมีชีวิตอยู่ว่าซั่นเถาะ
คล้ายๆว่าเพิ่นยังบ่ทันเสียนะครับเออก็
บ่ทันได้เสีย อืมก็พากันไป
ก็มีทั้งมีทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งหยังไปทั้งลูกทั้งเต้าเพิ่นนั่นล่ะ
เอาตอนนี้โทษครับแม่เพิ่นยังอยู่บ่
ว่า ยังอยู่อยู่อยู่บ้านนะครับตอนนี้อายุแปดสิบเลยสิแปดสิบกว่าแล้วล่ะตอนนี้ประมาณแปดสิบกว่าแล้วล่ะ
อ๋อ ครับ อื มก็
มันก็อยู่อยู่แต่พ่อเสียแต่พ่อ
มัน มันเป็นเรื่องที่แปลกว่า
นั่นตียังว่า
จากที่บ่เคยฝันเห็นเลยหลายปีจังสิฝันฮอด
เออ มาเที่ยวนี้ยังว่าฝันเห็นสองเทื่อแต่ตามปกติซุเทื่อที่เคยถึงเคยเข้าเทื่อเดียวเท่านั้นนะ
มา เออ แม่น
ฝันเห็นเทื่อเดียวที่มาหาเนาะก็เศร้าเลย
อ๋อก็เลยคิดว่างวดนี้น่าจะมาอีกบ่
แต่ว่า นาคงวดนี้ก็คิดว่ามันก็แปลกอยู่เพราะว่าเพิ่นมาหาสองเทื่อนะ
อืม เพราะว่าพ่อเดือนเองนี่เป็นคนที่เว้าไว้ว่าเลขนี่ผู้ใดก็ได้ในบ้านนี่ถ้าฝัน
ครับ ถ้าฝัน
ส่วนมาก
ครับถ้าครอบครัวนะถ้าครอบครัวในในบริเวณนี่ในในครอบครัวผมนี่ผมว่า
สิถูก อืม ครับ
มันก็คงสิเข้าอยู่แล้วผมคิดว่านะ
อื
จังได๋ก็ลองลองเบิ่งแหน่งวดนี้เนาะ
ม ครับแล้วพอเดือนคิดว่าสิเอาเลขตัวใดแท้
แต่ว่า เลขมันก็เนาะของปู่น่ะก็ได้มาเก้าหนึ่งแปดก็ตัวนี้ก็อย่าทิ่มได้ก็เอาเอาไว้ในเด้อเลขเก้าหนึ่งแปดนี่
อ๋อเลขเก้าหนึ่งแปดนี่เป็นเลขธูปที่พ่อเดือนไปขอเพิ่นมื้อนั้นแม่นบ่
ครับเป็นเลขเลขธูป ศาลปู่ตายายนั่นล่ะนั่นล่ะ
อ่าเก้าหนึ่งแปด
ครับเก้าหนึ่งแปด
อืม เอ่อแล้วก็มีหยังอีก
มาเลขในบ้านก็เลขนั่งนั่งภาวนานั่งสมาธินั่นก็ได้ศูนย์หกนั่นล่ะหกศูนย์
ศูนย์หก
ครับ
อ๋อเลขนั่งสมาธินี่ศูนย์หก
ก็ส่ำนั้นล่ะเนาะ
อืมแล้วก็ที่มามื้อนี้
มามื้อนี้
ก็สิมาอ่าอีหยังล่ะย้ำตัวเลขของความฝันของแม่บ้าน
ครับครับความฝันของแม่บ้าน
ก็คือเลขสี่เจ็ดกับสี่เก้าแม่นบ่
นั่นแหละ ครับเท่านั้นแหละ
สี่เจ็ดนี่เป็นปีเอ่อพศเกิดเพิ่น
พศเกิดนั่นสี่เจ็ดเจ็ดสี่แม่นเหรอพศ
อืม เอ่อเจ็ดสี่เออ
ครับ แต่ว่าไอ้พศเพิ่นเสียนั่นสี่เก้านะ
อายุเพิ่นเด้
ตัวนี้ก็ผมรู้แล้วก็ <laughs> ผมก็บ่ได้บวกลบคูณหารเบิ่งเนาะอายุเท่าไหร่ผมก็บ่รู้เลย
อื มเอ้าบวกเบิ่งท่าน
สี่เก้ากับ
วิถีชาวบ้าน
เจ็ดสี่ลบกันบางทีผมก็บ่รู้กันสองสี่เจ็ดสี่
อืมมันมันมันต้องเพิ่มอายุนำเด้
สองสี่เจ็ดสี่แล้วก็ บ่ผมก็บ่รู้กันเด้
เนาะมันจั่งสิแม่น
ผมก็จักเขาลบแบบใดผมบ่รู้ลองเบิ่งผมก็บ่ได้คำนวณเบิ่ง
สองสี่เจ็ดสี่
ครับ
ลบ
สองห้า
สองห้าสี่เก้า
สี่เก้า
เจ็ดสิบห้าปี
ก็อยู่ประมาณ
ใกล้เคียงเลยเนาะเจ็ดสี่เจ็ดห้า
เจ็ดสี่เจ็ดห้า
เจ็ดสี่เจ็ดห้าเนาะอายุเพิ่นก็
อืม ขึ้นลงแต้มหนึ่ง
ครับ บ้านเลขที่ผมก็เจ็ดห้านี่ละ
อ้าว
บางทีเจ็ด
บ้านเลขที่เจ็ดห้าอีก
ที่ผมเจ็ดสิบห้าแล้วซุมื้อนี้
โอ้เลข
เออเอออายุเจ็ดสิบห้าตายบ้านเลขที่ก็เจ็ดสิบห้าแต่ปีเกิดเพิ่นนี่เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
โอ้
ใต้สี่เก้า
มีรุ่นเนาะ เอานะครับใส่เอาตัวเลขมาโชว์ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่
นี่แหละให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งแล้วนำไป
ครับ
วิเคราะห์เบิ่งแหน่ว่าอันใดมันสมควรสิลงทุนบ่ลงทุนก็
อืมอ่าถือนิ่งๆถือนิ่งๆเด้อพอเดือน
พิจารณาซอยกันเนาะ แนวทาง
อืมอีหยังนี่เพิ่นเป็นเพียงแนวทางเสี่ยงโชคเพิ่นว่า
ครับก็เป็นเพียงแนวทางซื่อๆก็บ่แม่นว่าฮู้เลขฮู้เบอร์หยังดอก
อ่ะ เอาเดี๋ยวสรุปให้ท่านผู้ชมฟังอีกรอบหนึ่งเนาะว่าตัวเลขของพอเดือนนี่เก้าหนึ่งแปดเป็นเลขถูกที่ไปจุดขอกับปูปูตาเนาะนะครับไอ้สองสามสองมาได้ใส่ครับ
สองสามสองว่าสิเอาเลขเล่าบ่ดีว่าสิไปขอเลขเล่ามันก็นี่ล่ะได้ตัวนี้ล่ะเลขเล่านะแต่ว่า
อ๋อเลขเล่าได้สองสามสอง
มันบ่เข้าก็
มันบ่เข้าเลยเอาไปเลย
แล้วเอาไปเลย
นั่งสมาธิมื้อนั้นได้ศูนย์หก
ครับศูนย์หกหกศูนย์น่ะครับ
ทีนี้เลขที่เน้นก็คือศูนย์หกกับสี่เก้ามันต้องเพิ่มเจ็ดห้าไปอีกตัวหนึ่งเลยท่าน
คัน
แม่นบ่
ก็แล้วแต่พี่
อายุเพิ่นอายุของเอ่อพ่อใหญ่
เป็นยังไงนะ
อืมเจ็ดห้านะครับ
เขียนใหม่
เบิ่งเบิ่งเขียนเขียนเพิ่มให้แน่เบิ่งตัวหนึงอืมบ้านเลขที่ก็เจ็ดห้า
เออที่
อายุเพิ่นก็ตายนี่เจ็ดห้าคือกันเนาะอืม
ที่ว่าเจ็ดห้าเจ็ดสี่ละมันก็อยู่ใกล้เคียงกันเนาะ
อืมเอา
เนาะ
อ่ามันมันมาตรงกันสองอย่างก็คืออายุกับบ้านเลขที่เพิ่น
เออ
อายุกับบ้านเลขที่
นะครับ อืมก็เบิ่งนะครับท่านผู้ชมตัวเลขนะครับ เบิ่งจังซี่รู้สึกว่ามันสิหลายเด้
หลาย
อืมถ้าซื้อหมดนี่ก็หลายหลายเติบเด้
เออหลายแล้ว
แต่เอาที่พอพอเดือนเพิ่นมักนี่คือสี่เอ่อศูนย์หกกับสี่เก้า
ครับ
สามตัวนี่ก็มีรุ่นอยู่ได้เนาะเลขถูกนะครับ
สามสามโต้นี่ก็ก็มีรุ่นอยู่
ครับ
ครับ
ครับอ่ะนะครับขอบคุณพอเดือนเนาะนะครับ
จังได
ที่
เออ
อ่าอ่ามีหยังฝาก เอฟ ซี แน่ฮะเนี่ย
ครับก็บ่มีเนาะ
อ่า
คือว่ามันเป็นแนวทางนี่แหละจังไดก็ก็ขอสวัสดีเนาะ
ครับ
เบาที่เบาสังขารแล้วก็วิธีชาวบ้านที่ได้มามื้อนี้ติดตามแนวทางให้เอฟ
ครับ
ซี ตามความฝันก็ตามความฝันก็ว่าก็คือสิเข้าอยู่คิดว่าเนาะ
คิดว่า
คิดว่าสิพอได้อยู่ดอก
ครับ
ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะที่ติดตามของช่องเราที่แล้วก็เราสังขารที่ชาวบ้านก็ให้เพิ่นให้เพิ่นได้ถือหวยรวยเบอร์เด้องวดนี้งวด
ครับ
วันที่สิบหกนี่ล่ะให้พี่น้อง
ครับผม
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเพิ่นได้โชคได้ลาภได้โชคก้อนใหญ่ให้เพิ่นหมดหนี้หมดสินให้เพิ่นได้มีอยู่มีกินเนาะ
ครับ
ให้เพิ่นจงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวของเพิ่น ขอบารมีปู่เนาะปู่ตายายหรือว่าศาลตายายที่อยู่คุ้มบ้านดลบันดาลให้นำไปคุ้มครองให้โชคให้ลาภให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้กินให้พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี ท่านทุกคนที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดก็ดี
ครับผม
ที่ยังให้กำลังใจเนาะ
ครับ
ผมเองก็บ่มีหยังก็คือให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนพี่น้องตลอดทั้งบ่าวที่บ่าวเชียงคานเนาะที่ชาวบ้านให้เพิ่นประสบแต่สิ่งดีๆเดินทางไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัย
ครับผม
มีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวเฮ็ดธุรกิจหรือว่าอิหยังต่างๆให้เพิ่นได้สำเร็จให้ให้ปู่ได้นำไปดลบันดาลซอยเบิ่งซอยเหลียวเอ่อให้เพิ่นมีโชคมีชัยมีอยู่มีกินเนาะก็คือว่าขอบารมีปู่นั่นแหละให้นำไปซอยเอ่อขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจงโชคดีจงมั่นหมานเด้อมื้อนี้เฮงๆปังๆรวยๆสาธุ
ผมในผมสามช่องเนาะนะครับเอ่อบ่าวเชียงคานบ่าวที่แล้วก็วิถีชาวบ้าน
ครับ ครับ
ขอบคุณพ่อเดือนนะครับ ที่ได้มาเว้าความฝันแล้วก็แบ่งปันตัวเลขให้กับ เอฟ ซี เพิ่นเนาะ
ครับ
นะครับ ขอให้เฮงๆปังๆเด้อพ่อเดือนเลยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ปังเด้อทุกคน